ยี่สิบสอง มกราคม วันนี้เมื่อหนึ่งปีที่แล้วคุริ ที่มาอยู่กับเราวันแรกด้วยขนาดตัวประมาณนี้ ตอนนี้ตัวเท่านี้แล้วคุริขวบหนึ่งแล้ว อยู่กับเราครบขวบหนึ่งแล้วลูกอ้าดื้อด้วย ดื้อด้วย อ้วนด้วย ขี้บ่นด้วย <laughs> คุริขวบหนึ่งแล้วนะคะลูก ดูสิจากตัวแค่นี้เหลือตัวเท่านี้แล้วลูกหืม มาม่าเคยป้อนนมหนู ตัวเท่าฝ่ามือเองนะ ปีหนึ่งแล้วค่ะคุริลูก อยู่กันมาครบหนึ่งปีแล้วนะ Happy birthday นะคะลูก <laughs> มองหน้า เอ๊ะจากตัวนี้ เป็นตัวนี้แล้ว <laughs> ไปแล้ว